เวลาเราเหนื่อยล้าเนี่ยนอนตั้งนานไม่เห็นหายเหนื่อยแต่ทำไมไปป่าแป๊บเดียวแล้วกลับมาแบบ พร้อมแล้วอะ จริงๆมันมีความลับอยู่ในนั้นเยอะ แล้วเราจะรวม หลายๆความลับเนี่ยมาบอกผ่านอาหารให้ฟัง เห็ดเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ศึกษาทั้งชีวิตอาจจะไม่หมดด้วยซ้ำแต่ความน่ารักของเห็ดคือ ไม่กินไก่ ไม่กินปลาไม่กินเนื้อ ส่วนใหญ่กินเห็ดได้นะ เป็นมังสวิรัติเห็ด โอเคเลยแบบเป็นโปรตีนที่คลาสสิก แล้วเห็ดมักจะอยู่กับเนื้ออยู่กับเมนูต่างๆได้อย่างลงตัวเป็นพระรองที่คอยส่งให้เมนูนั้นๆเนี่ยมันมีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้น เหมือนเราอะ เราไม่เก่ง <laughs> ไม่เคยบอกว่าตัวเองเก่งนะแต่เราเหมือนไส้เดือนเลื้อยไปจอยตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ ทำให้ตรงนั้นมันอุดมสมบูรณ์ขึ้น การที่เรามาจอยกับเก่งใบไม้เนี่ยคือเก่งเขาเข้าป่าตลอด เขาได้ไปเจอเห็ดจริงๆเขาได้ไปเจอชาวบ้านที่เก็บเห็ดเขาได้เห็นเห็ดที่มันผุดในป่าทุกๆสองชั่วโมงผุดตลอดผุดตลอด เนี่ยคือสิ่งที่ อยากจะชวนมากินอาหารของผมกับเก่งสำหรับโอมากาเห็ด เอ็กเก่งใบไม้ เราจะได้เจอมัชรูมเห็ดในรูปแบบที่มันสนุกมันปรุงแล้วมันเหมือนไส้เป็ดมันปรุงแล้วมันเหมือนอกไก่มันปรุงแล้วมันเหมือนปลามันปรุงแล้วมันเหมือนแมงกะพรุนมันกินแล้วอุ้ยลืมไปเลยว่ามันเป็นเห็ดมัน เออมันสนุกได้ได้เพราะเราเข้าใจเขาเราทำเห็ดซ้ำๆกันสัก หนึ่งหมื่นครั้งหนึ่งแสนครั้งเนี่ยเราจะเจออะไรใน นั้นแล้วเราจับมา เป็น cut of the day mushroom of the day ferment of the day เห็ดประจำวัน ได้ไหมอะ ไว้ใจกันไหมล่ะเดี๋ยวจะทำเมนูให้กิน